กรมส่งเสริมการเกษตร เปิดตัวกิจกรรมเกษตรตำบลคนปลูกคน เผยโฉม10 เกษตรตำบลต้นแบบจากทั่วประเทศ ร่วมเฟ้นหาสุดยอดเกษตรตำบลต้นแบบ ผ่านมุมมองการทำงานส่งเสริม และถ่ายทอดความรู้สู่เกษตรกรในพื้นที่จริง
เอาตรงปากทางนี่เหรอ
โอ้แตงมีแต่ลูกสวยๆด้วยนี่
ผมเป็นคนชอบสีเขียวพอผมชอบสีเขียวโตขึ้นมาทำไมต้นไม้ทุกต้นมีสีเขียวถ้าต้นไม้มีสีเขียวก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตดีขึ้นมามันทำให้ผมมีความสุขและก็สามารถส่งต่อความสุขนี้กับเกษตรกรได้ผมตัวดำแต่ใจไม่ดำนะครับ ทุกสถานการณ์ทุกภารกิจเกษตรตำบลเอาอยู่ KT7 วิทยาใส่กีเส้งร้อนกว่าแดดก็ผมนี่แหละ สภาพพื้นที่ของตำบลบุดีนะครับมีทั้งหมด 9 หมู่ แต่ละหมู่ก็มีบริบทของพื้นที่แตกต่างกันนะครับก็จะมีพื้นที่การเกษตรในการทำนา ยางพารา พืชสวน พืชไร่ ผมจะใช้เทคนิคในการเข้าสู่คน ถึงผมจะนับถือศาสนาพุทธ เกษตรกรบุดีนับถือศาสนาอิสลาม ต่างศาสนากัน แต่ถ้าเรามีใจร่วมกันเราก็สามารถพัฒนากันได้ ขอใจสักนิดนะครับผม พื้นที่ของตำบลบุดีเนี่ยมีพื้นที่ข้าวอยู่ที่ 1,378 ไร่ เป็นพื้นที่การใช้พันธุ์ข้าวพันธุ์พื้นเมือง 21 สายพันธุ์ นี่คือจุดเด่นของเรื่องข้าวในตำบลบุดี ข้าวบุดีนะครับที่เรานำมาส่งเสริมอยู่ตอนนี้ก็คือข้าวหอมมือลอและข้าวเลือดปลาไหล เพราะมันเป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่ตำบลบุดี รสชาตินะครับพอหุงไปแล้วนะครับจะหอมนุ่ม แล้วก็เป็นข้าวที่ผู้บริโภคกินแล้วถูกปาก ยุวเกษตรที่ส่งเสริมอยู่ตอนนี้นะครับโดยใช้เรียนรู้จากการทำจริง คือไปสอนจะไม่สอนทฤษฎีแต่จะสอนเป็นภาคปฏิบัติแบ่งกลุ่มปฏิบัติงานที่ชัดเจนกลุ่มยุวเกษตรกรเราเกิดความเข้มแข็งได้ที่หนึ่งในระดับประเทศเพราะเราสร้างเด็กได้เด็กก็จะสร้างตัวเองสืบทอดตัวเองไปในอนาคต เอาเช่นค่ะ ก็ต้องเทคี ถ้าเราปลูกผักทำนาก็เอาน้ำหมักชีวภาพเลยใส่เข้าไปก็โอเคแล้ว พื้นที่บุดีส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เรียบเป็นนาล้างผมจึงให้เกษตรกรทดลองการปลูกทุเรียนในนาล้างถ้าเราปลูกทุเรียนยกโคกในนาล้างเนี่ยจะให้ผลผลิตเป็นอย่างไรโดยทุเรียนตอนนี้อายุ 4 ปีเกือบ 5 ปีสภาพทุเรียนเจริญเติบโตดีนี่คือการคิดนอกกรอบอีกรูปแบบหนึ่ง โครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนตชด.เด็กนักเรียนและก็ผู้ปกครองรอบโรงเรียนในการปลูกพืชผักเพื่อเป็นอาหารกลางวันเป้าหมายของเราก็คือให้สามารถนำพืชผักในโรงเรียนมาเป็นอาหารกลางวันให้แก่เด็กนักเรียนได้ โรงเรียนชาวนาตรงนี้ คนที่ไปสอนไม่ใช่ผมแต่เป็นเกษตรกรด้วยกัน ผมจัดทำคู่มือระบบโรงเรียนเกษตรกรชาวนาในคู่มือตรงนี้มีข้อดีก็คือเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงเก็บเกี่ยว ทำยังไงให้ลูกเรียนดีทำยังไงให้ลูกเรียนเก่ง ทำยังไงให้ลูกเรียนอร่อยทุเรียนหมอนทองดีใส่ใจการปลูกส่งตรงถึงมือคุณ ทุเรียนหมอนทองดีของเราเนี่ยเราใส่ใจการปลูกทุกต้นเราจะมีรหัสต้นทุกต้นก็จะมีระยะช่วงออกดอกออกวันไหนสามารถเก็บเกี่ยวได้วันไหนผู้บริโภคเมื่อนำทุเรียนของเราไปแล้วนะครับคุณก็จะได้บริโภคทุเรียนที่ไม่มีการป้ายยา ทุเรียนของเราไม่มีการตั้งขายครับ ใช้วิธีการสั่งจองอย่างเดียวนะครับคุณสามารถบริโภคได้โดยที่มีใบรับรอง1ก็คือใบ GAP 2 คือปฏิทินของผลทุเรียนนั้นๆ เอาสวัสดีครับแม่ครับผมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวแม่ไปเยี่ยมนะครับผมโอเคกิ๊กเล่ลูกมอจิโร่แม่กลุ่มชันโรงเนี่ยเกิดมาจากเกษตรกรในพื้นที่เขาเลี้ยงชันโรงเมื่อเรามีน้ำผึ้งชันโรงมาแล้วมาจัดตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านดีไหมโดยที่นำน้ำผึ้งชันโรงเนี่ยน้ำผึ้งชันโรงและมาผลิตเป็นสบู่น้ำผึ้งชันโรงนี่นะครับเกิดจากความเข้มแข็งภายในของตนเองนะครับพึ่งพาตนเองได้ ชีวิตเกษตรตำบลนะครับถามว่ามีความสุขไหมนะครับผมว่ามีความสุขนะครับทำให้บุคคลอื่นเนี่ย
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
เขามีความสุขในการทำการเกษตรผมเข้ามาส่งเสริมการเกษตรให้เขาเขาเกิดรอยยิ้มความภาคภูมิใจในการเป็นเกษตรตำบลนะครับก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้เกษตรกรมีความสุขในการทำการเกษตร วิทยาสายเส้ง KT7 สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองยะลา
คนปลูกคน